โอ้ยเสียง คอกไก่เหมือนเดิมนะครับ นี่จะให้ดู สะออนพี่น้องมีแต่ตัวสวยๆนะครับมีแต่แม่สวยๆเนี่ยลูกชุดนี้นะครับ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ลายสวยมากสีสวยมากนะครับเนี่ย เจ้าขาวๆเนี่ยนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ ไก่บ้านผสมเลดฮอน หรือว่าไก่บ้านผสมไก่แจ้ก็ไม่รู้นะครับเพราะ <laughs> สองสองตัวที่สีขาวแต่ว่าตัว แต่ว่าตัวมันก็ใหญ่นะให้เดาน่าจะเป็นลูกของเจ้าเลดฮอนนะครับ สีสวยมากนะครับแต่ละตัวนะครับอันนั้นเป็นเป็นสาวใหญ่แล้วเตรียมไข่แล้วเนี่ย อดใจไม่ได้เลยต้องถ่ายคลิป แบ่งปันนะครับให้ชมนะครับสีมันสวยมากนะครับ นี่ตัวผู้นะครับ อันนี้ตัวผู้ไปเป็นพ่อพันธุ์ นะครับ แล้วก็ตัวผู้ตัวผู้นะครับ เออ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 นี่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 เลดฮอนครับ เจ้าเลดฮอนเว้ยมันเก่งเว้ย รอบนี้เก่งเลย นี่ครับ ตัวเกือบห้าโลนะครับ น้ำหนักกับ เจ้าไก่แจ้ เห็นตัวเมียเป็นไม่ได้นะครับ อยากจะออกไปหาตัวเมีย ไก่กำลังฟักไข่นี่ นี่ อันนี้ลูกฟักแล้ว โอ้
หากล่องบอกคุณน้อย
จิกแล้วเมื่อกี้ เนี่ยตัวตัวขาวๆเนาะดูดูดูมัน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 นะ ดูมัน นะคลิปนี้ติดเหลืองแน่ ยูทูบหาว่ารุนแรง เดี๋ยวจะเอาไก่ไข่มาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวรอเครื่องฟักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาผสมนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้ก็อีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี้ เพิ่งพาลูกลงมานะครับ ตัวลูกก็ยังยังเล็กๆอยู่นะครับลูกชุดแรกนะครับ
จะเอาไอ้
ชุดนี้มีสามตัวเองเหรอ
ออกมา
เอาเข้าไปหาแม่
เอาไอ้ดำออกมามันจะไปไล่ปั้มแม่มัน
ออกมา มันเข้ามาตอนไหนนะ
แม่มันยังไม่ลงมา
อ๋อ มีแต่ตัวสวยๆนะครับสีขาว สวยๆ
ปานสนามรบเอารถเด้ คอกไก่
นี่ครับ ตัวแม่ใหญ่ นี่ก็ผสมเลดฮอนนะครับ ลูกผสมไก่บ้านกับเลดฮอนนะครับ ตอนนี้เป็นสาวแล้วเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ ไก่บ้านผสมเลดฮอนนะครับ จะมีความลักษณะที่เป็นอ่า พ่อเขา ส่วนผสมของพ่อเขา นะไม่ว่าจะเป็นตัว น่อง นะครับที่จะมีความมีเนื้อเยอะนะครับ แล้วก็ ขนสีขน นะครับ จะออกเหมือนพ่อเขานะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ อาจจะสงสัยว่าพ่อเขาสีขาวแล้วทำไม อ่าตัวถึงลายสีนี้ก็เป็นธรรมชาติของไก่นะครับ เวลา ฟักออกมามาถึงเป็นไก่บ้านผสมไก่บ้านแท้ๆนะครับ สีที่จะไม่ เหมือนกันนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ส่วนตัวแม่นี้คือ บ้านแท้ๆนะครับ ไก่บ้านผสมไก่บ้านแท้ๆมันจะมีลักษณะ ที่ อาจจะเป็น เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นลูกไก่บ้านแท้ๆนะครับพ่อ พ่อไก่บ้านแม่ก็ไก่บ้านนะ พ่อเขาก็คือสองตัวนี้นะตอนนี้สั่งเครื่องฟักไข่มาแล้วครับ ประมาณอีก กลางเดือนหน้าน่าจะได้เครื่องเดี๋ยวได้เครื่องมาแล้วจะรีวิว ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่า อย่างเงี้ยนะครับเจ้าเป็ดเนี่ย เนี่ย ขนจนลอกหมดแล้วเป็ด ตัวผู้ นี่ครับ ถ้าไม่เก็บขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับไก่ไก่จิก ไก่จิกแตกหมดครับ จิกกินหมดนะครับ ก็เลยต้องเอามาไว้ข้างบนครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องฟักไข่นะครับเอาจิกตะปูป่ะนี่ จิกกินตะปู <laughs> นี่ครับ ลูกเจ้าเลดฮอนนะครับ เลดฮอนผสมไก่บ้านจะมีสีสันที่สวยงามแล้วก็ ตัวของเขาค่อนข้างจะอ้วนนะครับอ้วนกว่าไก่บ้านทั่วไปไข่วันนี้ ไข่สองวันใช่ไหม
อืมสองวัน
เมื่อวานนี้ไม่ได้มาสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหก วันละแปดฟองไก่มีเก้าแสดงว่าตัวหนึ่ง ไม่ไข่ เป็นธรรมดาครับ การเลี้ยงไก่ไข่ ถ้าเราเลี้ยงสามสิบตัวมันก็จะได้ไข่ประมาณยี่สิบกว่าฟองขึ้นจะไม่ถึงสามสิบฟองนะครับ ไก่ไข่เราก็จะแยกไว้ต่างหากนะเว้ยมึงจะชนอะไรกันเนี่ย มันเก่งนะไอ้เลดฮอนนะครับ ปกติแล้วมันอยู่ข้องไหนไอ้นี่ไปนู่นก็ เขาไล่จิกมานี่เขาก็ไล่จิก ตายมึง อยู่ไหนก็ลำบาก นี่ก็อีกแม่หนึ่งอยู่ข้างในนี่นะครับ สรุปแล้วจะได้แม่ละ สามสี่ตัวสามสี่ตัว นะครับมีแม่นั้นได้เยอะหน่อยนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องฟักไข่อัตราการรอดของไข่ที่ฟักก็มีน้อยนะครับเพราะว่าหนึ่ง ปัญหาคือไก่มันไข่ รดรังกันนะครับ ไข่ปนรังกันเอาไอ้นั่นเข้าข้างในแล้วไก่มันแม่ลูกอ่อนมันใครทำอะไรมันไม่ได้หรอกใครเข้าใกล้มันไม่ได้หรอกเอามันเข้าข้างในไม่งั้นไอ้สองตัวนั้นไล่จิกมันตายนี่ อ๋อไป
ทัด ไก่ตัวแม่ตัว
เออมันขึ้นไม่ได้หรอก เห็นไหมเข้าไปใกล้มันก็จะจิก ไอตัวนี้มันก็เหินซะจริงๆสองตัวนี้โคตรเหินเลย นี่
อยากได้ตัวไหนก็จำเขาที่ละคู่ที่ละคู่เอา
ฝูงนี้นะครับ ลูกเลดฮอน สีสวยๆนี่ตัวผู้นะครับตัวผู้
อยากได้พ่อตัวไหน
ตัวผู้ พ่อพันธุ์ เตรียมเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ จะได้เป็นสายนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมจะเตรียมเป็นสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์ใหม่นะครับเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเนี่ยลายสวยเนี่ย เดี๋ยวจะทำคอกผสมแยกนะครับเตรียมมาลุ้นกันว่า หลังจากชุดนี้นะครับ ลูกของเลดฮอนกับไก่บ้านเนี่ย เมื่อผสมกันออกมาแล้วนะครับ ลักษณะของเขาจะมีความ แตกต่างจากพ่อจากแม่หรือว่าเหมือนกันกับพ่อกับแม่ ไหมนะครับ นี่คือไก่ลูกครึ่งนะครับไก่เลือกลูกครึ่งเกือบทั้งคอกนะครับประเด็นคืออย่างนี้ครับการเลี้ยงไก่นะครับ ถ้าเราผสมสายพันธุ์นะครับ ข้ามสายพันธุ์ เข้าไปเราจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆ ขึ้นมานะครับ อาจจะไก่เนื้อผสมไก่บ้านนะครับอาจจะได้ ไก่ สายพันธุ์ไก่ที่เนื้อที่อร่อยเหมือนไก่บ้านแต่ว่าเนื้อเยอะ เหมือนไก่พันธุ์เนื้ออันนี้เหมือนนกเลยนะ ไอตัวนี้เหมือนนกเลย เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ สวยนะเนี่ย ตอนนี้คอกค่อนข้างจะคับแคบนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ปล่อยเขาออกข้างนอกด้วยหมาเยอะนะครับหมาจรจัดเยอะ หมาตัวเองก็กัดด้วย โอ้ขันอะไรดังขนาดนั้น ขนแทบจะหมดตัวละ อาหารก็มีข้าวเปลือก ผสมอาหารเม็ดนะครับ บางวันก็รำผสม อาหารเม็ดวันนี้ไม่ได้เอารำมานะครับ ก็เลย ใช้ข้าวเปลือก